สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา เปิดสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 และในวันนี้รายการศิษย์เก่าเล่าสู่กันฟัง เชิญพบกับใครนั้น
ดิฉันพิมมาดาวิเชียรวรรณนะคะ เป็นคุณแม่ของนราวิทย์วิเชียรวรรณนักเรียนชั้นป .4/1 ที่จะมาพูดถึงความรู้สึก ที่มีกับโรงเรียนในฐานะศิษย์เก่า โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่ เด็กมาเรียนแล้วมีความสุขในทุกๆวัน เพิ่มความสนใจและ ได้ทำให้มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ การเรียนที่นี่ส่งเสริมนักเรียนในทุกๆด้าน ไม่เฉพาะเรื่องวิชาการหรือกิจกรรมทางวิชาการ ยังมีกิจกรรมอื่นๆที่ได้รับการสนับสนุนจากทางโรงเรียนเป็นอย่างดีเช่นกัน อย่างเช่น กีฬาในประเภทต่างๆ อย่างเช่นฟุตบอลหรือว่ายน้ำ ตามความถนัดของเด็กที่เด็กสนใจ โดยการที่มีอาจารย์เป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำและฝึกสอน ความใกล้ชิด ความ ใส่ใจของอาจารย์ทำให้เด็กๆเนี่ยรู้สึกมีความสุข ในการที่ได้มาเรียน และได้ทำกิจกรรมกับที่โรงเรียน ส่วน เรื่องความประทับใจ อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นข้อใหญ่เลยของ โรงเรียนนี้ คืออาจารย์ให้ความใส่ใจกับเด็กและผู้ปกครองทุกท่าน ทั้งความใส่ใจความปลอดภัยที่มีให้เด็ก อย่างเช่น การที่ลูกมาเรียนที่เนี่ยในเทอมแรก อาจารย์ อย่างคุณพ่อคุณแม่เนี่ยยังไม่รู้จักชื่ออาจารย์ท่านนี้เลย แต่อาจารย์ท่านนี้ รู้จักลูก รู้จักเด็ก สามารถจำได้ว่า รถคันนี้เป็นรถของใคร คุณพ่อคุณแม่ที่เดินเข้ามาเนี่ยคือคุณพ่อคุณแม่ใคร ทำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยรู้สึกประทับใจ แล้วก็รู้สึกได้ว่าได้ถึงความปลอดภัยของลูกเมื่ออยู่ในโรงเรียน ที่จะ ไม่สามารถที่จะมีคนอื่น หรือคนแปลกปลอมที่เข้ามาในโรงเรียนแล้วพาลูกออกไปที่ไหนได้ เพราะว่าอาจารย์เนี่ย ให้ความสำคัญในเรื่องนี้มากๆ ถ้าไม่ใช่ผู้ปกครองที่มารับ หรือผู้ปกครองตามที่แจ้งไว้ ทางโรงเรียนจะไม่ปล่อยให้เข้ามาเลย อันนี้คือ ความประทับใจที่เห็นได้จาก ทุกๆอาจารย์ทุกๆท่านในโรงเรียน ดังนั้น จึงอยากจะขอเชิญชวนผู้ปกครองท่านอื่นๆที่กำลังคิดหรือตัดสินใจ ให้รับโรงเรียนประถมสาธิตสวนสุนันทาไว้ พิจารณา